ผมก็ผ่านการลงทุนมาเยอะนะฮะมีทั้งล้มเหลวนะฮะแล้วก็มีทั้งประสบความสำเร็จนะมันก็จะพอทราบว่าไอ้ความล้มเหลวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ความล้มเหลวส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากการที่เราขาดประสบการณ์ แล้วก็เราไม่เข้าใจในตัวสินทรัพย์นั้นๆนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอเราไม่เข้าใจเราไม่มีความรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุน หุ้นมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเข้าไปศึกษา แล้วเราก็เข้าใจมันแล้วเราก็ประสบความสำเร็จ อสังหาริมทรัพย์ไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะเข้าไปนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ว่าเราไปอยู่ที่ทำงานแล้วเราอยากจะมี คอนโด สักคอนโดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปอยู่และทำงานนะครับแต่ไปไปมามาปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ไปอยู่นะครับแล้วเราก็ปล่อยเช่า ปรากฏว่าผมก็เล่าไปแล้วล่ะว่าการเช่าอ่ะมันมีคนเช่าตลอดนะครับ แล้วเราก็ได้ค่าเช่าอยู่ตลอดเวลา แต่ pain ที่มันเกิดขึ้นก็คือด้วยความไม่รู้ความไม่เข้าใจในธุรกิจนี้มันได้ผลตอบแทนก็จริง แต่ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยในการดูแลและบริหารคอนโดด้วยตัวของเราเองเนี่ย มันได้มันได้ผลตอบแทนแต่มันยากนะครับมีอะไรที่มีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างการเช่าเนี่ยเยอะมาก แล้วเราไม่มีเวลาไปดูแลยิ่งถ้าใครคือถ้าใครไม่ได้ทำงานเลยอ่ะแล้วไม่ได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วแบบมีเวลาว่างมากๆผมจะไม่ว่าเลยนะ แต่แต่พอมันไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นเนี่ยเราเขาต้องติดต่อเราเพื่อที่จะไปทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็จะเหนื่อยพวกเรามากนะครับในการที่จะต้องบอกไปติดต่อช่างแอร์มาซ่อมให้ติดต่อมาเปลี่ยนแอร์ให้ออกมาล้างมา ทำห้องน้ำให้มาทำแล้วนิติเนี่ยแต่ละที่ในคอนโดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ไว้ใจเขาไม่ได้ฝากเรื่องเอาไว้ก็ลืมไปหมดเลย นะฮะ นั่นคือประสบการณ์ว่าเฮ้ย มันเป็นการลงทุนที่ที่ถูก แต่มันมันไม่ได้มีความรู้ ว่ามันมันยากขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าไอ้การลงทุนในรูปแบบนี้ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะซื้อคอนโด เพื่อหนึ่งในอนาคตเราอยากจะอยู่เอง หรือระหว่างทางที่เรากำลังรอที่จะอยู่เองเราอยากจะหาผลตอบแทนดีไม่ดีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมาอยู่เองเลยก็ได้เราอยากจะหาผลตอบแทนกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเรารู้ว่าไอ้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เฮ้ยในอดีตมันพิสูจแล้วนะว่ามันทำได้ซึ่งผมก็ทำมาแล้วแล้วมันก็ทำได้จริงๆนะฮะ แล้วมีคนดูแลให้โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวาย กับสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ยากที่สุดในการที่เราจะซื้อคอนโดสักห้องหนึ่ง ก็คือตอนที่คนออก ยากมาก พอเขาออกมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตอนออกไม่ยากหรอกครับ แต่อีตอนเข้าไปดูห้องหลังจากที่เขาออกอะครับ เศร้ามากนะครับมันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับเห็นนู่นเห็นนี่แล้วมันเศร้าเศร้าไปหมดอะครับ คือพูดง่ายๆคือเหมือนเราต้องเข้าไปรีโนเวททั้งหมดเลยนั่นหมายถึงว่าเช่าสองปีเราได้เดือนละสามหมื่นไอ้ตรงนั้นนะหนึ่งปีค่าค่าค่าเช่าหนึ่งปีเนี่ยเราหมดไปกับการรีโนเวท ห้องใหม่เพื่อให้คนอื่นเนี่ยมาเช่าต่อแล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องเอาเงินที่เราได้มาเนี่ยมารีโนเวทใหม่สุดท้ายเนี่ย โอเคได้ตังค์นะกระแสเงินสดมีนะ แต่มันไม่ได้ผลตอบแทนที่เรา ต้องการจริงๆ เพราะว่าเราไม่มีคนที่มาดูแลตรงนี้ ผมเชื่อว่าโครงการแบบนี้มันตอบโจทย์เราว่าอะถ้าเราคิดว่าเราจะลงทุนคอนโดหรือลงทุนอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้คนเช่า แล้วทำเลดีๆสักที่หนึ่ง แล้วได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ แล้วไม่ต้องมานั่งวุ่นวาย กับสิ่งที่เราจะต้องเจอ ในอนาคต
ค่ะ
มันเป็นเป็นภาพที่ตอบโจทย์ที่สำคัญคือ มันไม่ใช่แค่เข้าคอนโดแล้วเราเจอเรื่องร้ายๆในคอนโดที่หลังจากที่ผู้เช่าออกนะ เราต้องรอเวลากว่าจะมีคนมาเช่าเราต่ออีก renovate นี่ก็สองเดือนแล้วนะกว่าจะ renovate เสร็จ รอคนเช่าใหม่กว่าจะมาดูกว่าจะมาอะไรอย่างที่พี่เอพูดเลยเอเจนซี่เข้ามาเนี่ยนะเดือนแรกก็ดีกับเรามาก พอเขาได้ไปปุ๊บเขาหายจริงๆอันนี้จริง ๆ อันนี้ยอมรับหายจริง ๆ ที่เหลือนี่มึงไปซ่อมกันเอง อ่ามันกลายเป็นว่าแล้วระหว่างทางที่เราไม่ไม่ไม่มีคนมาเช่าอ่ะก็กลายเป็นว่าเราไม่มีรายได้เลยนะคือแทนที่จะได้เดือนละสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นก็หายไปประมาณห้าหกเดือนกว่าจะหาคนเข้ามาใหม่ได้ แต่โครงการนี้กลายเป็นว่าอ่ะหลังนั้นเรามารวมกัน เรามาเรามาแชร์กันไหม
ค่ะ
อ่าเช่าไม่หมดเช่า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นก็ไม่เป็นไร ทุกคนก็ยังสามารถที่จะได้รับค่าเช่าในปริมาณที่มีคนมาเช่าตรงทั้งหมด แต่ผมเชื่อว่าถ้าถ้าด้วยทำเลอย่างนี้ แล้วก็ด้วยลูกค้าที่มีอยู่เป็นประจำ occupancy rate มันก็จะไม่ต่ำหรอกนะครับแล้วเราก็จะได้ค่าเช่าโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งวุ่นวายอยู่กับสิ่งตรงนั้นเนี่ย อันเนี้ยผมคิดว่ามันตอบโจทย์
ค่ะ
สำหรับโครงการนี้ แล้วก็เป็นการตอบโจทย์ pain ที่ผมอะเคยโดน และตอนนี้ก็ยังโดนอยู่นะฮะ <laughs> แต่ไม่ขายนะครับ เพราะว่ากล่าวว่าจะเก็บไว้ แต่มันก็ยังเป็น pain ที่ยังโดนอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าจะผมจะไม่ซื้อคอนโดเองอีกแล้วนะฮะที่จะมาบริหารเพื่อให้เช่า ผมก็จะมาหาโครงการในลักษณะแบบนี้แหละ ซึ่งมันดีกว่านะครับ